ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงใดของชีวิตคะ การเปลี่ยนแปลงใดเอ่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ 6 เหรียญ ความโชคดีในเรื่องการเงินค่ะ ความรักความเมตตา โอกาสในการสร้างเงินสร้างทอง สร้างรายได้ สร้างความปึกแผ่นมั่นคงให้กับชีวิตคุณนะคะ 6 เหรียญ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้ความรักความเมตตาให้โอกาสกับคุณ ให้ทุนกับคุณ คุณไปเจรจาใดๆคุณจะสำเร็จนะคะ การค้าขายกำไรรุ่งเรืองนะคะ ได้เงินได้ทองได้กำไร ได้ดอก ได้แต่สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ มีลูกน้องบริวารที่ดีนะ ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรือง นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางด้านดีมากๆ คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากๆนะคะ คุณจะมีเวลาในการดูแลตัวเองเยียวยาตัวเองกลับเข้าสู่สภาวะอันเป็นแท้จริงของชีวิตของคุณนะคะ สี่ดาบ บางคนได้ เข้าสู่การเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ภายใน ปฏิบัติธรรม หรือว่าทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ทำให้คุณมีจิตใจที่สงบนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เหมือนคุณกำลังจะต้องได้รับการเคลียร์พลังงาน ได้รับการเคลียร์เรื่องราวต่างๆ เพื่อคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ จะมีผู้คนมาสนับสนุนคุณ ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะ มีคนเอาเงินเอาทองมาให้กับคุณ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จนะ หนึ่งไม้เท้านะคะ และพลังงานใต้ไพ่ก็คือ 8 เหรียญ Wheel of Fortune และ 10 เหรียญ คุณคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเกิดขึ้นจริงๆ ดูแม่หมอขนลุก ขนลุกจริงๆนะ คือมันเป็น รหัสออกมาเลยนะคะว่า มันเป็นตามหัวข้อเลยอะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นการยืนยันว่าชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เปลี่ยนแปลงไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะคะ 10 เหรียญ มันเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาทองของคุณอะช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีแต่ความง่ายค่ะ มีแต่คนสนับสนุน มีแต่คนเกื้อกูล มีลูกค้าที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย เห็นไหมคะ 8 เหรียญ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ จะพุ่งทะยาน จะมีความปึกแผ่นในเรื่องการเงินในเรื่องชีวิตนะคะ8เหรียญเนี่ยบางคนนะอาจจะได้ทำธุรกิจการงานของตัวเองนะคะได้เริ่มอีกช่องทางหนึ่งถ้าใครอยู่ในองค์กรหรือว่าทำงานที่มันดีอยู่แล้วอ่ะคุณอาจจะได้เริ่มต้นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างเงินสร้างรายได้จากความชอบของคุณจากความชำนาญของคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ยจาก passion จากสิ่งที่คุณปรารถนาในใจอยู่แล้วว่าคุณอยากทำสิ่งนี้นะคะ คุณลองนึกดูนะว่าช่วงนี้คุณอยากทำอะไรอยากเริ่มต้นใหม่อะไรนะคะคุณมีความถนัดอะไรมีความสามารถอะไรสนใจอะไรนำสิ่งนั้นมาทำค่ะจะสร้างเงินสร้างรายได้มันอาจจะไม่รวดเร็วแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นความมั่นคงเป็นปึกแผ่น เป็นรากฐานของความมั่งคั่งร่ำรวยมากๆเพราะงานนี้จะสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้สร้างฐานะมั่นคงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีของคุณแบบเป็น step by step เลยนะคะอาจจะไม่เร็วแต่เป็นปึกแผ่นช้าแต่ชัวร์มากๆนะคะ ธุรกิจการงานนี้มันสามารถ สืบทอดทางสายเลือดได้นะคะสืบทอดให้กับ คนในครอบครัวคุณได้ให้ลูกหลานคุณได้เลยนะงานนี้ขอให้คุณได้เริ่มต้นขอให้คุณได้ลงมือทำนะคะเดี๋ยวชีวิตของคุณอะโชคชะตา ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะนำพาให้คุณเดินต่อไปเรื่อยๆได้เองนะคะแล้วมันจะไปถูกที่ถูกทางถูกจังหวะของชีวิตนะคะชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอน ครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เกิดจากอะไรเกิดจากจุดเล็กๆเกิดจากสิ่งที่คุณรักคุณชอบเล็กๆเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆขยายขึ้นเติบโตขึ้น เรื่อยๆ นะคะชีวิตคุณกำลังจะเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยจะเข้าสู่ความมั่นคงเป็นรากฐานอันมั่นคงของชีวิตเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ1ไม้เท้า6เหรียญ4ดาบคุณต้องเคลียร์พลังงานหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องปรับต้องจูนทัศนคติและความคิด ของคุณ นะคะเพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายกับชีวิตของคุณที่คุณกำลังจะได้พบเจอที่มันกำลังจะได้เกิดขึ้นนะคะโอ้ย10เหรียญน่ะมันมาคู่กันเลยอ่ะเนี่ยค่ะเหตุการณ์ตามหน้าไพ่นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรในตอนนี้นะมันเป็นโอกาสทองมันเป็นช่วงดีๆนะคะที่คุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาค้าขายก็ได้กำไรงามทำอะไรก็สำเร็จเจรจาก็สำเร็จไปติดต่อที่ไหนก็สำเร็จนะคะนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นเป็นโอกาสเป็นช่องทางที่จะทำให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ ความสุขความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวยความสัมพันธ์ดีๆในครอบครัวในชีวิตในสังคมของคุณนะคะคุณจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยคุณจะไม่กังวลเรื่องการเงิน คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์คุณจะมีพรั่งพร้อมมากด้วยบริวารที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีครอบครัวที่ดีนะคะสถานที่ที่ดีสถานที่ที่ปลอดภัยบางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่บางคนได้โยกย้ายนะคะหรือบางคนเนี่ย มีดวงมีโชคชะตาที่จะต้องเดินทางไกล บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างประเทศได้นะคะ ต่างชาติต่างแดน ที่จะนำเงินนำทองสร้างชีวิตให้คุณมั่นคงได้นะคะ อีกไม่นานเลยนะ อีกไม่นานนะ ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ช้าสุด 4 เดือนนะคะ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน จะมีทรายบอก จะมีการเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณได้พบได้เห็นได้เจอโอกาส ไม่เกินนะคะ 1-4 เดือนเนาะ เดือนที่ 6 คุณจะเริ่มเห็นผล เห็นอะไรที่มันชัดเจน เห็นทราย เห็นหนทาง ที่จะไปสู่ความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย ที่จะสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณครั้งนี้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นเวลาทองโอกาสทองนะ ขอให้คุณสปีด ขอให้คุณเร่งสร้างคุณงามความดี ขอให้คุณเร่งทำสิ่งที่คุณชอบ มีอะไรไอเดียอะไร เอาออกมาก่อนค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลจะจัดสรรให้คุณเดิน จัดสรรให้คุณทำ จัดสรรไอเดียให้คุณได้ทำ ได้เปิดโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างความงอกเงยเจริญงอกงามให้กับชีวิตคุณแน่นอนนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณจริงๆ และเป็นพลังงานไพ่ที่แบบดีมากๆ ทรงพลังมากๆ ครั้งนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงในชีวิต ความสุขความสมหวัง ความมั่งคั่งร่ำรวย สัมพันธภาพดีๆ ในครอบครัว ในคนรักในการงาน ในสิ่งแวดล้อมของคุณ และการอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ชีวิตคุณต่อไปนี้จะปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ